ฝ่ายเราก็เก๋าเกินไปยืนแบบนั้น ยืนแรกยืน ยืนดักเลยอ่ะ ฝ่ายเรา สวย โอเคครับวันนี้เราก็จะมาเล่นด่านตลาดปลานะครับ ใช่ไหม อ่า ใช่ ด่านนี้ผมก็ไม่ค่อยเล่นนะ มันเป็นด่านใหม่ๆเลยนะครับ ที่เราไม่ค่อยรู้กันนะฮะ สวยงามอยู่นะด่านนี้ผมว่ามันดูคลาสสิกนะครับ ดูเก่าๆ ไปเราบุกเลย เราเล่นสายบุกอยู่แล้ว เราไม่ใช่สายแอบ ตายเลยเลยมาถึงฮะ ฝ่ายเขาสองคนนะครับ ฝ่ายเราสาม เริ่มมีคนเข้ามาแล้ว มันจะสนุกนะ คนน้อยไม่มัน เฮ้ย ติดติด เข้าทางนี้ดีกว่า น่าจะดูโล่งๆ ตรงนั้นโล่งเกิน หนีก่อน โอ้โห สไนด์ เขาเล่นสไนด์เรา โอเค ตายละ ค่อยๆเล่นไปนะครับ นี่ลูกอะไรวะเนี่ย ไม่รู้อะไรนะฮะ อันนี้แอปเปิลแน่นอนนะครับ ส่วนอันนี้อะไรวะ ไม่รู้ฮะ ทำมาแบบ เขาเรียกอะไร ทำผ่านๆอ่ะ <laughs> สวย double kill นิ่มๆไป สองบอกหมดแล้ว ยิงให้หมดไปเลย ยิงให้หมด ลงน้ำไม่ได้เหรอ ลงไม่ได้นะท่านผู้ชม นะฮะ ฝ่ายเราก็เก๋าเกินไปยืนแบบนั้น ยืนแรกยืน ยืนดักเลยอ่ะ ฝ่ายเรา สวย พอคนเริ่มเยอะมันก็จะเริ่มเดือดขึ้นเรื่อยๆนะครับ เออ ระวังระวังเขาซุ่มยิง โอ้โห ได้แอคซิสไป มีคนซุ่มยิงอยู่ตรงนั้น เหมือนเขาขาดความมั่นใจไปเลยตั้งแต่ฝ่ายเราบุกเข้ามานะครับ เขาขาดความมั่นใจนะ เนี่ยทีมเราบุกมาละ ยิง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  โอ้โห ได้แอคซิส ผมจะตายแล้ว ผมเลือดเหลือสี่สิบหกแล้วเนี่ย ฆ่าผมหน่อยดิ ฆ่าผมให้ตายหน่อย อือหือ ไม่ตายสักทีเนี่ย จะกระโดดน้ำฆ่าตัวตายแล้วเนี่ยฮะ ตายยากตายเย็นเหลือเกิน ดักตรงนี้ดีกว่ามา เดี๋ยวเขาเกิดเขาก็มานะครับ นั่นแหละมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ระวังระวังเพื่อนระวัง เราอย่าล่อไปดีกว่าเขาเล่นสไนครับ เขาขาดความมั่นใจจัดเลยตอนเนี้ย เขาขาดความมั่นใจครับท่านผู้ชม เขาต้องรู้ว่าเราต้องเดินไปเขาเล็งรออยู่แล้ว โอ้โหโดนลุ่มผมโดนลุ่มโอ้โหตายสักทีเออ อยากตายอยู่พอดีจะได้มีเลือดเยอะจะได้ไปสู้กับพวกเองใหม่ฮะข้าไม่กลัวพวกเองหรอก ไปลุยเลย จะอินกับเกมไปถึงไหนวะฮะ จะบ้าเลยไงไปลุยไปเลย โอ้ได้แอคซิสเขาเกิดแล้วเขาเกิดแล้วระวัง บุกมาขนาดนี้ มันเหมือนกับว่าไม่ให้เกียรติเขาเลยบุกมาถึงฐานโอ้ยเกิดถึงก็ขออนุญาตคันคันวานนิดนึงนะโอ้โห ได้แรงมากเลยคันแป๊บนึงนะโอ้โหฟินเลย ท่านผู้ชมเคยคันแล้วแบบเวลาเราเกาเกาแล้วมันดังแก๊ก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 ไหมฮะนั่นคือกากแล้วนะครับ จะพูดทำไมวะให้อับอายทำเพื่อไปเราไปลุยกันเลย เราสายแอบเราไม่ใช่สาย โอ้โหโอ้โหอมตะอยู่ โอ้โหข้ออมตะอยู่ไงแม่งยืนยิงนิ่งๆเลย เพราะเขาไม่กลัวไงว่าเขาไม่ตายแน่นะครับทีมเรานำอยู่เยอะเลยนะฮะตอนนี้ นำอยู่ประมาณ เกือบสิบแปดตัวได้ไหม เจ็บหนักแล้วสวย เอ้ยลอง เจ็บเจ็บคนนั้นเจ็บจัดเจ็บจัดเลยเจ็บจัดเลย ระเบิดก็ไม่มีอีก โอ้โหโอ้โหใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็น สวย โอ้โหโดน อย่างน้อยก็ได้คิวติดไม้ติดมือไป ไปลุยเลยโอเคได้ assist มา คนก็ฆ่าสิบตายหนึ่งโหดจังยศดาวเฮ้ยยศสองดาวนะ ฆ่าโหดมาก มาแล้วมาแล้วมาดิ โอ้โหเอาไม่ทันนะผมกาจะยิงหัวไง ถ้ายิงตัวคือมันมันโดนแน่นอนนะแต่ผมจะเอาหัวเลยไงผมไม่ยิงตัวให้เสียเวลาหรอกฮะ กะว่าจะ headshot ทีเดียวเลยจะได้ไม่เปลืองกระสุนนะครับ โดนโดนโดนนิ่มๆไปโอ้โหไม่ตายอีกเหรอ มันคิดอะไรอยู่วะมันเล่น snipe ผมถามดิ ด่านนี้มันเหมาะกับเล่น snipe ตรงไหนเพื่อน <laughs> มันแล้วแต่คนถนัดแล้วกันนะ มาออกมาออกมา ได้คิดได้คิดยิงสวย โอ้โหโอ้โหโดนสองคิว ออกมาดิออกมาดิ ออกมาดิออกมาดิโอ้โหได้ assist ท่านผู้ชมไม่ได้ kill เฉยเลยอุตส่าห์ยิงตั้งนาน โหดเกินเพื่อนโอ้โหได้ assist อีกแล้ว assist เยอะเกินโอ้โห assist รัวๆ assist รัวๆ โอ้โหไม่ตาย assist อีกไหม คนนั้นผมว่าผมควรจะได้ assist ด้วยนะคนที่ผมอ่าโดนเขายิงตายเนี่ยเขาใช้ Barrett อ่ะ นะฮะทีมเรานำอยู่ยี่สิบ kill เลยสบายแล้วเล่นแบบเล่นแบบตามสไตล์ได้เลยนะเนี่ย เจ็บหนักแล้วโอ้โหเจ็บหนักแล้วไม่ตายอีกเหรอ โอ้โหเอา snipe หน่อยแล้วกันเห็นเขาเล่นก็อยากเล่นบ้าง โอ้โหโดนเลยอะทำท่าจะยิงอยู่พอดี เก้าตายแปดแล้วผมก็ดูเหมือนจะเก่งนะแต่ที่ไหนได้ตายตั้งแปดอะคิวไปแค่เก้าเองอะ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์กากแล้วนะแบบนี้ <laughs> ผมว่าไม่กากหรอกแต่ว่าเป็นกากอะเป็นแน่นะแต่เล่นไม่กากเท่าไหร่นะ บุกเกินแล้วแบบนี้มันจะบุกโผงผางเกิน บุกมายิงเลยผม ไม่ต้องแอบอยู่ โอ้โหเจ็บหนักแล้วคนนั้นเจ็บหนักแล้วเอาหน่อยเพื่อนเออมีคนเก็บสวยๆไป ดูดิผม assist สิบสี่ kill อ่ะ ท่านผู้ชมดูผม assist ดินั่นแหละมีส่วนกับเกมเยอะนะผมยิงเจ็บไปสิบสี่ kill แต่ผมได้ kill แค่สิบ kill อ่ะแล้วก็ตายไปเก้าอ่ะคิดดู สวย เกิดแล้วเขาเกิดแล้วต้องรอดัก โอ้โหรู้ทันอีก มันแพ้ทางเลยนะ ไม่ใช่บาบานูนนะ ฉันแพ้ทางมึง มันเอาแต่เพ้อไม่กินอะไร ไปบุกไปเลยเพื่อน ระวังระวัง เดินแบบสบายใจเกินไปแล้ว เอ้ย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 ใจเอ๋ไหมใจเอ๋โอ้โหยิงแม่นจัดเลย เออ อย่างน้อยได้ assist ผมไม่อยากได้ assist ครับ ดูดิ ผม assist สิบห้า kill อะ แต่ว่าฆ่าได้แค่สิบเอ็ด kill ตายไปสิบเอ็ดอะ เท่ากับ ยิงให้เพื่อนฆ่าไปตั้งหลายตัวแล้วเนี่ย สวย เออ ให้ได้บ้างเถอะ ยิงเยอะมันหลายนัดเกิน โดนโดน โอ้โห เจ็บแล้ว เขายิงแม่นกว่า เขายิงหัวไง สิบสองตายสิบห้า เฮ้ย สิบสองตายสิบสอง assist ไปสิบห้า kill คนน้อยมันไม่มัน ต้องคนเยอะๆมันถึงจะมัน แต่ถ้าคนเยอะอะผมไม่ได้บุกแบบนี้หรอก ถ้าคนเยอะอะยังไงก็ไม่ได้บุก อย่านะเว้ย มันเกือบโดนหัวอีก มามามาโอ้โห กะจะแลกเลย โอเคเขาเข้ามาสาม kill แล้ว เอ้ยสามคนไม่ใช่สาม kill ไป เออ ได้ assist เข้าไป kill โคตรน้อย assist โคตรเยอะ อือหือ โอ้โห ยิงไปแล้วแม่งโดนได้เพื่อน เพื่อนเล่น snipe ขอ snipe หน่อยดิ เห็นเล่น โอ้โห snipe จิกไม่ได้ด้วย ขอปืนเดิมแล้วกัน โอ้โห เขาเกิดพอดี ถึงแม้ผมจะเล่นกาก แต่ยังไงก็ได้ใจคนดูไป เพราะผมเล่นบุก ผมไม่ได้เล่นแอบแบบซุ่มยิงยังไงก็ไม่มันแล้วโยคนดูชอบอะไรที่มันบู๊ดุดัน ถึงแม้ผมจะตายเยอะ ผมก็ไม่ได้เล่นแอบเหมือนใครบางคนนะครับ ไอ้ช็อตสวยเห็นไหม เราเล่นแบบเนี้ยมันหนุกกว่า มันมันกว่า เราเข้าหาเลย เราไม่ต้องแอบไปเพื่อนตามมา ให้เพื่อนมายิงเราที่ฐานแบบนั้นอ่ะ เราเดินแลก ต่อให้ผมเป็นฝ่ายเขาผมก็เดิน ถึงแม้ผมจะเดินมาตายผมก็เดิน นั่นไง ถึงแม้จะได้ assist เยอะไป นั่นไง assist assist โคตรเยอะเลย ดูดิ ผม assist รัวๆเลย จอ assist ของแท้นะครับ โอ้โห assist เยอะจัดเลย ไม่ได้ kill ถ้าเอา kill มาบวกผมได้เป็นสามสิบ kill แล้วไหมเนี่ย สามสิบสี่ kill แล้ว โอ้โห ทำไมไม่ตายอีก มันถึก ถึกมากเลยนะ ไอตัวละครนั้นอ่ะ โคตรถึกเลย ตัวละครผู้ชายอะฮะ ถึกจริงๆนะ ผมยิงเต็มเต็มทุกนัดเลยนะ เอาจริงอ่ะ เขาเริ่มเดินเข้ามาแล้วนั่นน่ะ นั่นน่ะ คนนี้โคตรถึกเลย ไม่ตายอีกอะ ไม่ตาย เจ็บหนักแล้ว เจ็บหนักทั้งคู่เลย เออ ช่วยหน่อยเพื่อน โอ้โห ช่วยหน่อยดิ เจ็บหนักแล้ว เอ๋นะ ผมได้แต่ assist assist อ่ะ ผมได้ assist เยอะจัดเลย เห็นไหม assist รัวๆเลย โอ้โห ผมมันจอม assist นี่เอง มีส่วนร่วมกับเกมเยอะนะเนี่ย เอาจริงอ่ะ ผมอ่ะ ระวัง เจ็บหนักแล้ว โอ้โหคนเล่นสไนมันนิ่งไงเหลือสามสิบวิสุดท้ายผมขอเดินให้ได้อีกสามคิวให้มันได้เสมอตัวนะมันจะได้ไม่ อ่าไม่เอาเปรียบเพื่อนนะเราถือว่าเราไม่ถ่วงเกิน เดี๋ยวเราไปดูนั้นดีกว่า โอ้โหแต่ละคนเอาหน่อยเอาหน่อยสิบวิสุดท้ายทันไหมสิบเจ็ดสิบหกนับไปเลยสิบห้าเดี๋ยวเราจะเดินแรกไปเลยสิบสี่ผมขออีกสามคิวชีวิตนี้ขอสามคิว สามคิวขอสามคิว สองคิว โอ้โหได้สองแล้วได้ assist มา โอเคตายเยอะเลยผมโอ้โหตายยับเลย ยิงหัวอย่างเดียวมันก็จะมันอีกแบบนึงอ่ะมันมันต้องยิงหัวไง feel มันคนเรา feel กับยิงตัวนะยิงตัวมันก็จะแบบอ่าจะให้หน่อยแต่ยิงหัวมันต้องคุณต้องยิงหัวอ่ะคิดดูคุณต้องเล็งหัวเท่านั้นอ่ะมันจะมันอีกแบบนึง โอเคไหมผมก็ไม่ค่อยแม่นด้วยไม่ค่อยแม่นหัวด้วย แต่ถ้าหัวล่างอ่ะยิงแม่นอยู่แล้วแต่หัวบนเนี่ยมันต้องง้างขึ้นไป นั่นนั่นนั่นเอ้ยไม่โดนเหรอเฮ้ย มาดิมาดิมาดิ โอ้โหทำไมมันไม่ขึ้นหัวเลยวะ อะไรวะสามคิวผมไม่ได้สักคิวเลยท่านผู้ชมดูดิ ฮะ เฮ้ยเฮ้ย สามคิวไม่ได้คิวมันไม่ใช่แล้ว มันไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วแบบนี้เออให้เออได้คิวเรียกความมั่นใจมาหน่อย ขอหน่อย เออเรียกความมั่นใจมาหน่อยดิ สวยสวย เออนี่เรียกความมั่นใจเริ่มมาแล้วเอาหน่อย เราตายสามแต่เรามา อ่าเขาเรียกอะไร มาฆ่าทีเดียวสามคิวแบบนี้มันก็ ลอยอะไรแบบนี้ ไปลุยกันต่อเลย เจริญพรเจริญพรนะโยมมา เจริญพรนะโยม headshot ไหมเออเอ็ก headshot สวย headshot ขอปืนหน่อยปืนอะไรวะจิกหน่อย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหกระสุนหมดซะก่อน เออสวย นี่มันต้องอย่างนี้ดิมันถึงเดือดนะครับผม เอ้ยใจเย็นโอ้โหไม่ทันนะฮะ สนุกสนุกนะฮะเราเล่นไม่ต้องซีเรียสนะครับเราเล่นมันๆนะ กระล่างกระล่างยิงยิงยิงมั่วไป สวย มาแล้วมาแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ยเล็งหัวเล็งหัวขอหัวหน่อยหัวหน่อยเพื่อนโอ้โหมันก้มซะ โอ้โหเราก็ไม่ทันมอง สวยเอ้ยเอ้ย กำลังกำลังเราสมาธินิดหนึ่งที่ผมเงียบไปโอ้โหดูดิขนาดมีสมาธิยังตายอ่ะ คิดว่ามันไม่ไม่น่าโดนยังโดนอ่ะท่านผู้ชมคิดดู ใครจะไปนึก ไหนข้างล่างใช่หน่อยเออ ข้างล่างนั้น เอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยยิงหัวยากจัดเลย ทำไมมันไม่ขึ้นหัวเลยวะฮะ มามามาเออไอตัวนี้มันมันเล่นเป็นท่านผู้ชมมันมันหมอบเป็นอ่ะมันเล่นฉลาดนะมันก้มแบบมันหอตัวแบบมันยังไงวะมันเล่นเทคนิคมันดีมากเลยคนนั้นอ่ะ เนี่ยคนเนี้ยคนนี้ป่ะเออเนี่ยเอาหน่อย สวยช็อต ไอคนนี้เหรอที่ก้มเออก้มบ่อยไปแล้วเพื่อนเหิดมามองมั่งเลยเวลามองเดินทางเดินเดินมองทางมั่ง ไม่ใช่ว่ามองแต่ปืนแล้วก้มแบบมันก้มเกินบางคนมันเล่น มันเล่นแบบ เนียนอะเนียนเกินอะเออสวย สวยขอหน่อยที่เจ็ดเจ็ด โอ้สองบอกหมดแล้วที่เจ็ดอะไรวะเฮ้ยระวังก้มก่อนก้มก้ม เราก้มหนีไป เราก้มก่อน มาแล้วมันมาแน่ ยิงยิงมั่วไปยิงมั่วไป ทีมเรานำอยู่นะเราไม่ต้องเร่งรีบอะไรมากมาย เออสวย ใจเย็นใจเย็นใจเย็นดิเฮ้ยใจเย็นดิใจเย็นดิเฮ้ย เฮ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องก้มไป เราต้องมีสมาธินิดนึงนะมาปืนนี้ตายไหมนัดเดียวก็น่าจะไม่ตาย ไม่ไม่ไม่ใช่ ไม่เกี่ยวกัน โอ้สวยหัวรัวๆเลย สวยโอ้โหโหดอะไรขนาดนี้วะมาโหดท้ายเกมได้ไงวะ ระเบิดมันจะตายไหมระเบิดปาไปโดน โอ้โหไม่ตาย เริ่มเดือดแล้วเริ่มเข้ามือแล้วตอนนี้ โอ้โหก้มโอ้โหยิงแม่นจัดเลย ระเบิดดูดิระเบิดตายไหมระเบิดไป สวย headshot บุกฐานเลย เราสายบุกเราไม่ใช่สายแอบอยู่แล้วสวย headshot ดูที่ธนูไม้จะตายไหม เอ้ยไม่โดน โอ้โหใจเย็นดิเพื่อนผมจะลองธนูไม้ว่ามันตายเปล่าไม่น่าตายนะเพราะว่ามันต้องหัวเท่านั้นป่ะ ถ้าถ้าตัวเดี๋ยวผมจะ test ที่ว่ามันตายไหมนะครับ เอ้ยจะ test ปืนเพื่อนอะไรนักหนาวะฮะยิงไม่ยั้งเลยอ่ะ มันยิงไม่ยั้งเลย โอ้ยผมยังนำทีมอยู่ผมเล่นกากขนาดนี้แหละ ยังช่วยทีมแบกอยู่เนี่ยฮะ มันแบกกับพร้อมกับตายผสมกันนะดิตายสิบห้าฆ่าสิบเจ็ดก็ถือว่า ก็เหมือนกับสองตายหนึ่งนั่นแหละไอ้สองสองตายอะไรนะพูดผิดเฮ้ยใจเย็นดิมันลุมมันลุมท่านผู้ชมไม่ทันเจ็ดสิบเอ็ดต่อเจ็ดสิบแล้วท่านผู้ชมเอาหน่อยเอาหน่อย สู้ได้เราสู้ได้ สวย นิ่งๆไว้นิ่งๆไว้ โอ้โห ร้อยปลาไปก็ไม่ตายเขานำแล้วท่านผู้ชม อือหือ ข้างล่างข้างล่างเอาหน่อย สวยให้ช็อต ตัวละครมันคล้ายกันไงผมมองว่าทีมเดียวกัน เลยไม่ได้ยิงเมื่อกี้ ปวดคอเหมือนกันนั่งเล่นเกมไป โอ้โหมันล็อกหัวหรือเปล่าวะ มันโปรล็อกหัวเปล่าวะท่านผู้ชมแบบนี้ฮะผมว่ามันแปลกๆนะเว้ยแม่งเดินไปก็โดนโดนโดนอย่างเดียวเลย โดนไปโดนเดินไปเป็นโดนอ่ะ เนี่ยโปรล็อกหัวแน่เลยกูว่า แม่งเจอโปรหรือเปล่าวะแบบนี้ฮะ ตายยับเลยตอนนี้ มาดิมาดิ ระเบิดไป เฮ้ยไม่ตาย สวยช็อตสองคิว โอ้โหไม่โดนระวังข้างระวังข้างเพื่อน หัวโอ้โหมันมาระวัง ก้มก่อนก้ม มามาก้มไป ก้มไปก้มไป มาดิมา โอ้โหมันกระโดดยิง เก้าสิบสี่เขาเขานำอยู่หลายตัวเลย เอาหน่อยเอาหน่อยอย่าขาดทุนนะเราขาดทุนอยู่หลายตัว ก้มใช่ไหมก้มใช่ไหมฮะก้มเหรอ ก้มเหรอ โอ้โหไม่ทัน เราขาดทุนอยู่ตัวหนึ่งท่านผู้ชมขออีกตัวเดียวไม่ทันแล้วน่าจะไม่ทันแล้ว โอ้โหสวย โอเคครับสำหรับนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะขอบคุณที่รับชมนะสนุกมากเลยขอบคุณครับ